หลังจากที่รัฐบาลเปิดการลงทะเบียนบ้านเพื่อคนไทย เพื่อให้ประชาชนผู้ที่สนใจได้เข้ารับการลงทะเบียน โดยผู้ที่สนใจสามารถลงผ่านจองสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์บ้านเพื่อคนไทย .th ได้ ตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2518 เป็นต้นไป ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูบ้านตัวอย่างได้ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หลังจากที่เปิดการจองให้แล้ว โดยจุดเด่นของบ้านเพื่อคนไทยนี้ บ้านดีไม่ต้องดาวน์พร้อมเฟอร์นิเจอร์ ผ่อนน้อยอยู่ได้นาน 99 ปีใกล้สถานีรถไฟฟ้า ราคาประหยัดคุณภาพสูง ให้สิทธิ์เฉพาะคนไทยที่ไม่เคยมีบ้านมาก่อน เริ่มผ่อนเดือนละ 4,000 บาท ระยะเวลาการผ่อน 30 ปี โดยใช้พื้นที่ 4 พื้นที่นำร่อง ได้แก่ธนบุรี บางซื่อกม. 11 และเขตเชียงราก และเขตเชียงใหม่ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบ้านเพื่อคนไทยไปแล้ว อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ทุกคน เนื่องจากรัฐบาลจะต้องมีการคัดกรอง หรือว่ามีการจับฉลากอีกครั้งหนึ่ง หากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับ สวัสดีครับ